สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9yin นะคะ วันนี้ทีมงานก็อยู่ที่เม้งกานะคะ เนื่องจากว่า วันนี้นะคะ เห็นตัวแดงๆแบบนี้นะคะ คอนเทนต์ที่เราจะมาทำนะคะ นั่นก็คือ การ activate upgrade skill ของ 9 สำนักใช่ไหมคะ แล้วก็เม้งกาเนี่ยคือสำนักที่ 9 นะที่อัปเดตเข้ามา จะเรียกว่ายังไงดี เป็นสำนักใหญ่ล่าสุดละกัน เป็นสำนักใหญ่น้องใหม่จากที่เราเคยเรียกกันว่า 8 สำนักหลัก 8 สำนักหลักตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ เม้งกานะคะเป็นสำนักที่ 9 แล้วก็ skill ของเขานะคะที่เรียกได้ว่าโดดเด่นภายใน patch ทวนอสูรเทวะนั่นก็คือเทพธนูเก้ากลนะคะ ก็ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถมาแลกได้ที่ NPC ตัวนี้ผู้ถ่ายทอด วิชาเม้งกานะคะ ก็พิกัด 23238 นะคะ 23 ตึก 238 นะคะ โอเค รู้สึกว่าเหมือนทีมงานจะวิ่งมา นี่ มาที่กดตัว J นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ แล้วก็การเจริญเติบโตในสำนักนะคะ แล้วก็มาที่ผู้อาวุโสถ่ายทอดวิชาเม้งกานะคะ โอเค ก็ <coughs> จะมีทั้ง skill และปานให้แลกเนาะ โอ้ย เดี๋ยว ก็กดดูนะคะ เทพธนูเก้ากล ใช้ป้ายประตูปีศาจนะคะ ก็ drop จาก dungeon มา โอเค วันนี้นะคะเราจะมาดูกันที่ 3 skill ก่อนนะคะ ความจริงมันก็คือมี 3 skill แล้วค่ะ ถามว่าแล้ว skill Activate หาได้จากไหนนะคะ ให้มาที่พื้นที่ต้องห้ามในยุทธจักรนะคะ แล้วก็มาที่ผาพายุเมฆ ร้านค้านะคะ แล้วก็เราจะมี skill ยุทธประจำสำนักให้แลกนะคะ การจะแลกได้นะคะ จะต้องเป็น VIP เท่านั้นนะคะ แล้วก็จะใช้คะแนนฝ่าด่านทั้งหมด 140 แต้มนะคะสำหรับเมงกาต่อ 1 skill นะคะ อันนี้ก็ 140 140คูณ3ค่ะ 300 420 นะคะ ใช่ปะ4 32 420 แต้มนะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของ ตัว skill กันก่อนละกันนะคะ 3 skill นะคะที่จะทำการ activate นะคะ นั่นก็คือ ชื่อ จีชางแขวนเห็บ นี่คือ <laughs> เขียนถูกใช่ไหม เกี่ยวอะไรกับเห็บวะ อันนี้นะคะ จีชางแขวนเห็บ แล้วก็ สุงจีล่าเสือ ชื่อ skill มันมาจากไหนอ่ะ อันนี้สุงจีล่าเสือนะคะ ก็ อีก skill หนึ่ง เฉินอินถกสอนนะคะ ก็จะเป็น skill นี้ เท่ากับว่าใน short key ของทีมงานนะคะ จะเป็น skill ที่ 1 skill ที่ 6 และ skill ที่ 7 นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความเรียกได้ว่าความแตกต่างของ skill กันก่อนละกัน ตัวละครชายของทีมงานนะคะ จะเป็นตัวละครที่ทำ skill ผ่านการ activate แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง ดูรูปร่าง skill กันซะหน่อย นี่ ตอนแรกมันจะเป็นสีฟ้านะคะ แต่พอ activate แล้วจะเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนอันนี้เดิมทีเป็นสีส้ม activate แล้วเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็อีก skill หนึ่ง อันนี้นี่หว่าเดี๋ยวทีมงานชี้ผิดนี่หว่า แขวนเห็บนะคะ เดิมทีเป็นสีเขียวแล้วก็กลายเป็นสีชมพู ถกสอนนะคะ จากเดิมทีสีน้ำเงินจะกลายเป็นสีเขียวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องรูปแบบของ skill กันก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้ทำการ activate ทีมงานปิด interface จะประมาณนี้ พอ activate แล้วนะคะ รูปร่างของ skill เปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็จุดสังเกตอีกอันนึงนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ damage นะคะ 2 ตัวละครนี้นะคะอัพ skill ไว้เท่ากันนะคะ เท่ากันหรือเปล่าวะ ดูกันนะ สำเร็จวิชา โอเค สำเร็จวิชาเท่ากันนะคะ แล้วก็แน่นอนว่า item สวมใส่ก็เท่ากันเช่นกันนะคะ ในเรื่องของปราณแล้วก็ระดับตัวละครเรียกได้ว่าก๊อปกันมาเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวใครจะไม่เชื่อนะคะนี่ นะ เรียกได้ว่าก๊อปปี้โชว์กันเลยทีเดียวเชียว คือเท่ากันยันเลือดนะคะ ยันมานา <laughs> โอเค อย่างที่เห็นนะคะว่า skill activate ขึ้นมาแล้วนะคะ มี damage ที่แรงกว่า 200 โดยประมาณ อุ๊ยติดคีย์ด้วย ไหนดูดีว่าติดคีย์เท่าไหร่ จะติดคีย์ไหมเนี่ย 1,200 นะคะ อันนี้อยู่ที่ 1,600 นะคะ ก็เรียกได้ว่าเห็นได้ชัดในส่วนของ damage ที่แตกต่างกันนะ เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตเซต ให้ คือจะเอาปัดป้องออกก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบางทีมันติดปัดป้องแล้วตัวละครมันเขาเรียกว่ายังไงอะ คือมันต้องแกะปัดป้องออกก่อนนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นผลของ skill เฉินอินถกสอนนะคะ โห ชื่ออ่านยากมาก อย่างแรกเลยนะคะ นอกจากว่ารูปร่างของ skill ที่เปลี่ยนไปนะคะ ยังรวมไปถึง damage ของ skill ด้วยแน่นอนว่ามันต้องแรงขึ้น ตามความเสียเวลาที่เราไปลงดันนะคะ หลบหลีกเก่ง นะ โอเค มาค่ะ skill ที่2นะคะ เราอยู่กับ skill สูงจี่ล่าเสือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเดิมๆกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยสูงจี่ล่าเสือเนี่ยทีมงานต้องขอบอกว่ามันเป็น skill ที่ เราจะใช้ในระยะไกลนะคะ เดี๋ยวกินมันเผาก่อน เอ้ยไม่ใช่กินมันเผา กินซาลาเปานะคะ ถ้าเกิดว่าก่อน activate เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ชิดขนาดนี้ระบบมันจะไม่ให้เราใช้นะคะ บอกว่าเงื่อนไข skill คือมันจะต้องอยู่ไกลๆใช่ไหมคะนี่ ชึบ โอเค เดี๋ยวเรา ออกมาหน่อย เห็นไหมคะ เพราะมันต้องอยู่เขาเรียกว่าไกลในระดับหนึ่งเลยนะคะ ถึงจะใช้ skill ได้ แต่ถ้าว่า ล่าเสือใช่ไหม ทีมงานขอเรียกตามความชินแล้วนะคะ แต่ว่าล่าเสือของ skill ที่ activate แล้วนะคะ ต่อให้แบบ เราอยู่ตรงนี้เราก็ใช้ได้นะคะ ก็คือหนึ่งเลย อย่างที่เห็นว่า damage มันแรงขึ้นแน่นอนนะคะ เป็นเกี่ยวกับทุก skill ที่มัน activate แล้ว 2เลยคือจะใช้ระยะไหนก็ได้ นั่นก็คือต่อให้เราแบบอยู่ชิดสนิทสนมกันก็สามารถใช้ skill ได้นะคะ เห็นปะ น่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ damage กันนะคะ โอ้โห damage ไอ้นี่มาก แตกต่างมาก แตกต่างได้อีก แต่ skill activate นี่มันสวยเนาะ <laughs> มันแบบว่ามีความเป็นสายฟ้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ติดเงื่อนไขเดียวกันนะคะ ติด buff เดียวกัน ก็คือเรียกได้ว่า skill แรกนะคะถกสอนเนี่ยจะเพิ่ม damage ขึ้น ก็คือที่เห็นได้ชัดคือการเพิ่ม damage ขึ้น ส่วน skill ล่าเสือเนี่ย ถ้าเกิดว่า skill ยังไม่ได้ activate มันจะใช้ใน ระยะประชิดไม่ได้ ก็คือจะต้องอยู่กันไกลพอสมควรนะ ถึงจะใช้งานได้ แต่ว่าถ้าเกิด activate แล้วต่อให้เราแบบอยู่ใกล้ ส่วนมากถามว่าแล้วทำไมธนูต้องไปยิงใกล้ๆนะคะ มันจะมี skill หนึ่งนะคะ ที่ว่าเราจะต้องแบบ นะ มันจะมีแบบจังหวะที่ว่า คืออีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้อยู่ไกลให้เรายิงหรอก บางทีเขาก็เข้ามาประชิดตัวใช่ไหมคะ เราก็จะแบบ สามารถใช้ skill นี้ได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ skill สุดท้ายนะคะ แขวนเห็บ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูเดิมๆกันก่อนละกัน อันนี้เป็น skill เดิมๆนะคะ ดีเลยนานพอสมควร โอ้โห 3,700 เอาเรื่องว่ะ ฮะ เมื่อกี้ยิงมาแล้วถูกไหม <laughs> ทำไมทีมงานไม่เห็นเอฟเฟกต์วะ 1,800 คือกำลังสงสัยว่าพอ activate มาแล้วเหมือนกับว่ามันเป็น damage รวมเหรอ ดูดิ อันนี้ประมาณ 514 514 514 ก็ประมาณ 1,500 นะคะ เอ้ยเดี๋ยวนะ 535 เออ 1,500 แต่ว่าอันนี้ยิงไปดอกเดียวปั๊บเป็น 1,800 เลย ก็คือหนึ่งเลย damage แรงขึ้นแน่นอน โอ้ติดคีย์ดอกหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูเมื่อกี้มันเป็น514 514แล้วก็1,000ใช่ไหมรวมก็คือประมาณ2,000เนาะ ไม่คีย์แล้วคือ skill ไอ้นี่ด้วยนะ cooldown นานด้วยนะ ความจริงเวลาอัดคลิปแบบนี้ต้องเปิดเครื่องคิดเลขรอนะคะเราจะได้คำนวณกันแบบเป๊ะๆมันไม่คีย์อ่ะแล้ว skill cooldown โคตรนาน แต่เอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยคือ damage จากที่ว่ามันแยกตึกตึกตึกอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็น damage รวมในทีเดียวนะคะแน่นอนว่า damage มันแรงกว่าด้วย ไม่คีย์ว่ะ <laughs> ดูดิอันนี้มันมีอัตราคีย์มากกว่าเพราะว่ามันเป็น damage 3ดอกอะ ใช่เกี่ยวปะเกี่ยวกันปะ โอ้โหแล้ว skill คือ delay โคตรนาน513นะ ความเร็วฟื้นฟูความทนทานปัดป้องลดลงก็คือถ้าเกิดว่าใช้กาดมันจะมีแบบว่าพอกาดแตกแล้วมันจะฟื้นฟูใช่ไหมคะมันก็จะไปลดความเร็วในส่วนนั้นเนาะ เรียกได้ว่านะคะ skill Activate ของธนูเทพเก้ากลเนี่ยหนึ่งเลยความสวยงามสวยขึ้นแน่นอนนะคะเรียกได้ว่าแตกต่างกันเลยทีเดียวเชียวเห็นไหม โอ้ยดูสวยงามแล้วก็2เลยที่เห็นชัดๆก็คือ damage นะคะแรงขึ้น แบบไม่ต้องสงสัยเลยนะคะคือแรงขึ้นแน่ๆแรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็เรื่องของระยะ skill นะคะสามารถใช้ได้ในขอบเขตที่ skill ก่อน Activate ทำไม่ได้นะคะอย่างเช่น skill ล่าเสือใช่ไหมที่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครก่อน Activate เนี่ยมันจะใช้ในระยะประชิดไม่ได้จะต้องอยู่ไกลพอสมควรถึงจะใช้งานได้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิด Activate แล้วเนี่ยใช้ระยะไหนก็ได้นะคะ คือทีมงานคาใจมากเลยมันไม่ติดคีย์เนี่ย คือยิงกันจะตายอยู่แล้วเนี่ย สำหรับใครที่สนใจนะคะธนูเทพเก้ากลเมงกานะคะเดี๋ยวเอาไว้ทีมงานจะอัดคลิปแยก ความสามารถของ skill แล้วกันนะคะเพราะว่าคลิปนี้เราทำมาเพื่อเน้น skill Activate สำหรับคนที่ มีในส่วนของ skill พื้นฐานอยู่ก่อนแล้วนะคะ ติดคีย์เถอะเฮ้ย 3,700 เดี๋ยวเดี๋ยว หูคีย์โคตรแรงเพราะว่า มันถ้าเกิดว่าเราจะไม่ผิดนะมันจะเป็น514 514แล้วก็1,000ใช่ไหมรวมๆก็คือ2,000ไม่เกิน2,100โอ้โหแต่เมื่อกี้ skill ชื่อแขวนเห็บ <laughs> ชื่อ skill ไม่น่าแรง แต่เมื่อกี้ skill แขวนเห็บที่เรายิงไปติดคีย์นะคะอยู่ที่ 3,700 เรียกได้ว่าโห skill มันแบบ แรงกว่าเห็นเห็น แต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับปราณแล้วก็ item ที่ผู้เล่นสวมใส่สอดคล้องด้วยนะคะ เพราะว่าของทีมงานเนี่ยปรับมาให้ 2 ตัวละครมี status ที่เท่ากัน เพราะว่าทีมงานจะได้แบบมองเห็นความต่างของสกิลได้ชัดเจนขึ้นนะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวสกิล Activate ของเทพธนูเก้ากลนะคะ ก็คือเถิงอินถกซ้อน สุงจีล่าเสืออ่านยาก แล้วก็จีชางแขวนเห็บนะคะ ก็เป็น 3 สกิลที่สามารถ activate ได้ในเซตวิชานี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับสำนักอื่นๆสำหรับใครที่รอคอยนะ ก็สามารถกด subscribe channel YouTube Monster Caster ได้เลยนะคะ รับรองว่าอัปเดตไวกว่า Facebook แน่นอน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ